ลูกศิษย์อย่างก็
สวัสดีค่ะคลิปนี้จะถ่ายบ้าน
อยู่ภูเจ้าพ่อบ้านโคกซิวพุ่นละ
เออแต่ก่อนนะผมอยู่พุทธโคกผมเอา
กกตูม
เออแม่นแม่นจ้ะ
ให้ดูนะคะวิวของบ้านกกตูมอยู่หลุบเขา
ผมย้ายมาก็อยู่นี่ก็ มีเกือบสองปีแล้ว
โอ้ยแม่นแม่น
อยู่หลุบเขาคนเด้
ก็มาคือ
แล้วมีหมาหมาสองตัวหมาใหญ่ไหน
อพี่น้องเอ้ย นี่
มาถึงก่อนเราอยู่พุทธโคก
อันนี้นะอยู่เทิงภูหลวงอยู่วัดอาจารย์
โอ้ยแม่นแม่น บ่แม่นบ่แม่นธรรมยุทธ์ไหน
ถ่ายวิว บ้านกกตูมลงไปให้เบิ่ง
ลูกศิษย์หลวงปู่อันสาขาหลวงปู่ชา
มื้อนี้ลม งามมะลิค่ะนี่ค่ะ
แม่นบ่
งามแท้ๆค่ะ
ผมว่านั่นแหละผมว่า
ฮักมันคนที่บ่เข้าใจก็เลยว่าเป็นธรรมยุทธ์ จริงบ่แม่นได
คำถามเท่า
ครูบาเอกแล้วเอา
ถามเท่านั้นนะ โอ้ยคุณบรรยาตอยู่ทั้ง มานอนบ่ มือเขาอายบ่เลย แล้วคู่บ่ได้เครียดนี่ยังไงโอ้ยอายจะได้ขึ้นตะวันบ่นี่บ่จะจังแล้วอะไรวะ อายตาย
บ่เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดแบบนี้ได้ธรรมยุทธ์เขา เขาคิดว่าอยากสวด
เขาไปสวดศพ
แล้วเขาระลึกก่อนเลยยา
เออเขาบ่สวดได้
เขาไปสวดศพคนบ่เขาบ่คนบ่เลยได้บ่สวดศพสวดหยังได้
แม่นธรรมยุทธ์ถ้าธรรมยุทธ์ได้เขาบ่อยากสวดได้
เออบ่สวดบ่สวด
ค่ะ
เออ
งามสวยงามแท้ๆค่ะ
อาจารย์ที่คุณบอกว่าเรื่องนี้ว่านั้นเออเป็นประธานคน
เป็นบ้านกกตูม
ไม่อยาก
แม่น
อยู่ตา
มีนิมนต์ไปตัดมันอะไร
แม่น
ภูแล้วก็
ผม
เขาบ่สวดได้
สวนยางอ้อมแล้วก็บ้านอยู่กลางแล้วก็ภูเขา
เอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะเออค่อยๆก็บ่ฮู้อยู่
อยู่แถวนั้น ฟังไปทางพุ้นก็อีกสองกิโลไปทางพุ้นก็บ้านกกเกาะ
เพราะว่าเอ๊ะที่จริงมันก็
บ้านกกเกาะอยู่ที่มุมทางพีค่ะนี่
มันมีบ่บ่มีนะ
อยู่ฝั่งทางพีลูกเขาตัวนี้
มันถ้าสูตรก็บ่มีเลยล่ะ
เอาลูกไปขายแล้วหลวงปู่ช่วยตื่นข้าวอะไร
ลูกเขาตัวนี้ ภูเหล็กไฟภูกระโลนกระตะปูนล่ะค่ะผม
ตรงนี้ก็ ถามว่ายังสงสัยอยู่ว่า
นี่ ตัวนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
แล้วก็ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าหลวงพ่อยังเป็น
บ้านกกตูมแล้วก็ภูตะมอง
เรื่อง ค่อยถาม บอกค่อยว่าให้ควยฟังควยว่าโอ้อัน
ภูตะมองห้วยกระสะที่เป็นน้ำน่ะคือเรียกว่าห้วยกระสะ
องค์สูงๆขาวๆว่าบ่บ่ขาวเท่าไหร่นะดำแดง
ค่ะห้วยกระสะ แล้วทางนี้นะภูกระโลน
เออบ่บ่ขาว
ภูเหล็กไฟแล้วเลยภูกระโลนไปนั่น
เออ ตัดควยเพราะว่า
คือภูเหล็กไฟ
สาขาหลวงปู่ชา
ก็ติดกันนี่แหละค่ะนี่ค่ะ
วัดภูเจ้าพ่ออันบ้านกกปะซิวพุดะ
ค่ะ
กกโกกกปะซิว
เออฮะ
คลิปนี้ให้เบิ่ง
พุดะ
แต่ก็
คลิปนี้ให้เบิ่งอันบ้านกกตูมวิวงามแถวบ้านกก
พุทธโกพุทธโก
เออ
ตูมบ้าน
แต่ก็อยู่พุทธโก
จะอาจารย์เพิ่น
กกเกาะเขตนี้นะมันวิวงามอยู่ทางภูเขาบรรยากาศก็ดีวิวก็งาม
ชื่ออย่างน้อ หักเท่าอะไร เจ็ดสิบกว่าละ
อันนี้อยู่หลัง เขาภูหลวงและถ่ายไปคนละฟากข้างค่ะ
มันออกมาโอ้ แต่ว่ามีหมา
แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ คลิปหน้าติดตามใหม่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไว้จำสาอย่างทางจัตบูรณ์